มาทำของว่างจากธัญพืช อร่อยอิ่มอยู่ท้องนะอ่ะก็ไม่ต้องใช้เตาอบเลยนะสูตรนี้นะคะทำง่ายโอเคเริ่มเลยอันนี้เป็นถั่วลิสงคั่วสองร้อยกรัมอินทผลัมเอาเม็ดออกให้เรียบร้อยสามร้อยกรัม ปั่นรวมกันปั่นเลยค่ะปั่นให้แบบว่าเขาละเอียดเนาะอ่ะพอปั่นละเอียดเสร็จเรียบร้อยได้เนื้อแบบนี้นะใช้มือขยำให้เขาจับตัวกันเป็นก้อนนะคะใครจะเพิ่มน้ำผึ้งก็ได้นะแต่แค่อินทผลัมก็หวานแล้วนะอ่ะทีนี้ก็แบ่งมาขึ้นรูปค่ะอ่าโอเคพอได้แบบนี้แล้วเราก็จะคลึงคลึงเป็น กลมๆยาวๆนิดนึงนะโอเคได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะเดี๋ยวเราจะคลุกงาขาวคั่วอันนี้งาขาวคั่วนะคะโรยให้ทั่วๆแบบนี้แล้วก็พอโรยเสร็จเรียบร้อยเรากลิ้งมาเลยค่ะอ่ากลิ้งคลุกให้ทั่วเลยนะทั้งหัวท้ายด้วยนะอ่ะพอเสร็จเรียบร้อยแบบนี้โอเคเดี๋ยวเราจะทำขั้นตอนต่อไปขั้นตอนนี้แม่โอจะทำร่องไว้ราดช็อกโกแลตนะอ่ะก็ใช้ตะเกียบกดตรงกลางแบบนี้กดลงค่ะ กดให้เป็นร่องลึกลงไปนะคะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะทำให้เสร็จทั้งสามอันเลยนะทำแบบนี้แหละใช้ตะเกียบกดตรงกลางให้ลึกนิดนึงเพื่อที่จะใส่ไส้มันนะคะอ่ะโอเคพอได้แบบนี้ละเดี๋ยวเราจะไปใส่ไส้กันนะคะไส้แม่โออันนี้เป็นไวท์ช็อกโกแลตนะคะใส่ลงไปเลยใส่แน่นๆนิดนึงนะคะเวลาทานแล้วอร่อยมากนะอ่ะเสร็จแล้วก็ตามด้วยดาร์กช็อกโกแลตอ่าพวกนี้การละลายก็ง่ายนะแค่เอาตุ๋นในน้ำร้อนก็ละลายแล้วนะช็อกโกแลตอะทำง่ายนะคะอ่าใส่ไปเลยราดไปเลยนะคะอ่ะโอเคพอราดเสร็จเรียบร้อยกรีดทำเส้นนิดนึงเพื่อความสวยงามจะไม่ทำก็ได้แล้วแต่เลยอันนี้นะพอได้แบบนี้เราจะพักในตู้เย็นสักครึ่งชั่วโมงนะคะพอได้ครึ่งชั่วโมงละเห็นไหมช็อกโกแลตเซตตัวเสร็จเรียบร้อยนำมาตัดเลยค่ะตัดเป็นชิ้นชิ้น แล้วแต่ความชอบเลยนะจะตัดชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ได้หมดเลยนะอันนี้ก็จะ อร่อยนะคะมันหวานกลมกล่อมหนึบหนับทานแล้วสบายท้องมากเลยนะคะขนมอันนี้นะทำง่ายด้วยไม่ต้องใช้เตาอบไม่ต้องใช้เครื่องตีอะไรทั้งสิ้นนะคะแค่เตรียมอุปกรณ์มาสามารถลงมือทำได้เลยเนาะแล้วก็เก็บไว้ทานได้นานนะใส่ตู้เย็นไว้ใส่ Tupperware เก็บไว้นะคะอ่ะโอเคถ้าเกิดใครชอบก็ลองไปทำตามดูนะคะถ้าเกิดว่าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่โอด้วยนะคะสวัสดีค่ะ